ยิ่ง รอบเย็นก็อากาศจะแบบเย็นขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้เรา ตั้งใจกันว่าจะไปหาร้านนั่งชิลค่ะ ตอนนี้ก็ ช่วงเย็นยิ่งเย็นคนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวมีรถกำลังจะเข้านะคะ จะมี ที่พักนี่แบบ เลือกได้แบบเยอะมากค่ะ นี่ มีร้านหมูกระทะตรงนี้นะ <laughs> มีร้าน
ป่านเราให้เดินไปสุดร้านที่มันเป็นสะพานปะ
เออก็ก็เดินไป
แล้วค่อยเดินกลับมาปะ
เดี๋ยวจะเดินกันไปจน สุดทางที่ของหมู่บ้านนะคะ ว่า ช่วงนี้อะไรเปิดแล้วบ้าง
อ๋อ น่าจะเลยหายเยอะ
ใครที่มาเที่ยว ที่พักก็อยากจะแบบให้จองกันมาก่อนนะคะ เพราะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวแล้วคนก็จะแบบเริ่มมาเที่ยวแบบเชียงใหม่แล้วนะคะ ที่พักมีให้เลือกเยอะ
เออมันก็สั่ง
สำหรับการเดินทางมาเที่ยวที่แม่กำปองก็ จะมาแบบรถส่วนตัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาแบบรถโดยสารสาธารณะนี่ก็มีเยอะนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาร้านนี้กัน เดี๋ยวรอช่วงเย็นเราจะมานั่งร้านนี้นะคะ มีร้านขนมขายดีมาก คึกคักทั้งวันเลย นี่ร้านหม่าล่าร้านนี้ก็น่ากินนะคะ นี้มากับเพื่อน จะถึงจะเป็นรอบเย็นเราก็ยังแบบจะมีรถเยอะอยู่นะคะ
ตรงไหนขายไข่อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไข่อ่ะ
ไข่เน่นไงน่ะ ไปเดินไปดูไป ดูรถ ไปข้ามถนน
ที่มาตรงนี้คือนู่นนู่นตรงนั้น ป้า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 กับ
นี้เรามา ร้านไข่ปาล์มแล้วค่ะ ถ้ามาถึงที่นี่ต้อง
ไม่มีอ่ะแก
หมดแล้วอะสิ
เอามาสิบไม้
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย ตอนเช้าอะมีไข่เยอะ แปลว่าหมดละ
นี่เอออันนี้สวย สวยอะไรไม่รู้เหมือนกล่อง
ร้านหน้ามีไหมน่ะ
หาง่ายหาง่ายหาง่าย
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไป เที่ยวที่กิวฟินแล้วก็จะไปร้านอุตสาชงนะคะ
โอ้
วันนี้เขาปิดทุกวันอังคาร
คน ปั่นเดินไปตรงถึงสะพานเลยนะร้านโน้นนะ
เออไปเดินไป
พอดีแหละมันไม่หมด
นี่ที่จอด
เรานอนนานไหม
อะไรนะ
เรานอนนานไหม
ประมาณชั่วโมงกว่า
อ๋อ ทำไมเราเหมือนเราไม่ได้นอนเลยวะ
ๆอืม ทำไมง่วงอยู่เลยเหรอ
เออเออใช่อืมไม่ง่วงหรอมันตื้อ
ใครที่อยากมาแบบบรรยากาศเมืองเก่าธรรมชาติแล้วก็อากาศเย็นแนะนำเลยค่ะว่ามาที่แม่กำปองแล้วจะไม่ผิดหวังเลย
พี่น้องหนูอยู่แม่กำปอง อยู่แม่กำปอง ไอไอที่ส่งรูปมามันมันหมดนะพี่นกแล้วมันชุบไม่ได้อ่ะตอนนี้ลงชุบมันปิดแล้วอ่ะ มันมันจะเออมันจะเหลือแต่มีนาสามบาทอันเดียวอ่ะ พี่นก ใช่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคืองานงานมันไม่ครบเลยมันหมดอ่ะ
อันนั้นจะเป็นคาเฟ่หรือเปล่าวะปุ้ยข้างบนนู่นน่ะ
แมนคือหนูกับท่านมีเวลาเช็คเลยแบบมีปัญหาประมาณเกือบร้อยคนนะตอนเนี้ย อ่า อ่าอ่าหนูหนูมา พี่นกเบิ่งงามบ่พี่นก แม่กำปอง เราไปกับเขาดีกว่าไหม
เออปะ ดูระวังรถ
ไปกับเขาดีกว่าปะเรา
นี่เดินตามเขาไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่า จะไปร้านไหน
ไม่ลงปะ
เออ ร้านนี้ ร้านนี้ก็น่าจะนั่นลองแวะดู
นี่ไงนี่ไงบันไดอ่ะ
เออไป
เขากินอะไรทุกอย่างเลยนะป่านที่เราไม่ซื้อไปแล้ว
อืม อืมค่ะ เออเออ อืม เออเออสวยสวยอุ้ยไอ้ปุ้ยข้างล่างน่านั่งมากเลย
โอ้ย บ้าไปแล้ว
บอก
บ้าไปแล้ว
เขาเขาไม่ให้เดินลงนะ
เนี่ยลงเลย
ไม่ไม่เขาให้กิ้งลงพี่ตรงนี้
เขาปิดแล้วเหรอ ปิดแล้วอ่ะ
เปล่าเราต้องไปลงอีกทางนึงอะ
เขาปิดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาก็ได้ เปิดกี่โมง
เอาเขาไม่ให้ลงเดี๋ยวนี้เหรอ
เขาปิดแล้วน่ะ เขาเขียนเวลาอยู่
กี่โมงอะ
เออ ร้านข้างข้างล่าง
มาช้าแปดนาที
ข้างล่างน่านั่งมากเลย
มาช้าแปดนาที